โอ้เหยียบบัวคน ไม่ขึ้นกินเลยนะ ฮะตายเลย โอ้จับแห โอ้มันอยู่นี่ โอ้กลับข้าง
เอายังเอายัง
เร็วปวดท้อง
ไม่ได้ปลายี่สกหรือเปล่าเนี่ย
เอา
แล้วนะ ใหญ่แล้วนะ ไม่เอาตัวนี้จะเอาอะไร เอา โอ้โห ตายแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไร ช่อน
ลงเลย ลงดิ เอา
หวานจอมฉี่ขนาดนี้
ไปแล้วนั่นแหละ โอ้โห นั่นแหละไฟจวดๆอยู่เลย นั่นแหละ
โดนไหมโดนไหม
เออโดนแล้ว
เอาไปเอาไปค้านหลุมหน่อยมันก็ไปแล้วไอ้หวาย
ไปจวดๆอยู่ โอ้ ปาดแห นั่นโดนแล้วนั่นน่ะใช่ไหม
ไม้
อะไร
หลุดไม้แล้ว
หวานแหไม่แตก โอ
กดเชือกกั้นผมเลย กดเชือกกันผมเลย เอาเหยื่อไปเนาะ เอานี่ไป วานแหบ่แตกอ่ะ แหมันกลับด้านนี่เมื่อกี้ พอไอ้นี่มาแม่ง
โอ้ตายตายตาย
ตาย
พัน พันใหญ่
ใครจะกินกล้วยหอมไหมเอาไหมเนี่ย
มันอยู่อยู่มันไปอยู่เมื่อกี้ เอาให้ดีแล้วกัน
กล้วยหอมกล้วยหอมตัดแล้วนะ
เอาให้ดีแล้วกันเจอไหม
มันแก่ยังยาย
แต่แล้วลูก
เจอป่ะ เฮ้ยไป
เป็นไง
เจอไหม
นั่ง ไม่มีสักตัว
เจอไหม
โอ้โห